ถ้างั้นจริงๆจริงๆก็น่าจะเคลียร์ระดับหนึ่งแล้วเนาะ น่าสนใจ โอเคถ้างั้นน่าจะฟันได้แล้วแหละว่าแป๊บนึงนะครับ นอกเรื่องมีถามทางบ้านถามมาว่ากล้วยที่เหลือของเดฟจะ burn ไหม เดี๋ยวจะ burn จำนวนหนึ่งครับแต่ว่าจะไม่ได้ burn ทั้งหมดครับ อือฮึ ก็ต้องเก็บไว้เผื่อมันจะมีอะไรอนาคตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรจุดๆกันทำไม อะไรแล้วก็ ยังไม่ชินอีกเหรอเซอร์ไพรส์เราก็มีอยู่เรื่อยๆนะ โอเค <laughs> เดฟก็ต้องเก็บไว้แหม แพนด้าเราได้มาแค่20ตัวเนี่ย งอนอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปกวาด เป็นเดฟต้องไปนั่งกวาดมาเองเนี่ยเดี๋ยวเศร้าเนี่ย โอเคถ้างั้นผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะว่าเดี๋ยวเราคงจะไม่ airdrop นะครับแล้วก็เรื่อง mint out เดี๋ยวเราจะ ขอคิดต่ออีกหน่อยนึงแต่ถ้า โดย default อ่ะเดี๋ยวอาจจะเปิด Public แบบ5ชิ้นอย่างที่ว่านะแต่ขอดูสถานการณ์ก่อน แต่ว่าเรื่อง Public 5ชิ้นอ่ะไม่ต้องประกาศล่วงหน้าก็ได้เพราะว่า มัน supply มันน้อยมากนะครับ คิดว่ายังไงก็ไม่ดราม่าเดี๋ยวเราทำให้มันผ่านไปอย่างเรียบร้อยได้นะครับ ครับ <laughs> มีคนจะกวาดหมี เดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวโดนเดฟหักเหลี่ยมโหด เปิด Public แบบไม่ฟรีครับเปิด Public แบบราคาเท่ากับ กล้วยคูณ5คูณ20บวก 20% ครับ รวมๆแล้วน่าจะประมาณ 0.05 ประมาณนี้ซึ่งมันแพง ในระดับที่ไม่มีใครมามิ้นหรอก แต่สำหรับคนที่มาไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมิ้นเองนะครับ เพื่ออันนี้เป็น Dark Pattern นะครับเพื่อให้ประกาศว่ามินเอาได้ นะครับ แต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดมีใครมามินก็ไม่แน่นะ ถ้ากระแสดีจัดอาจจะขึ้นไปแบบแพงกว่า Optimism นะครับ แต่จริงๆแล้วก็อยากจะให้มันแพงกว่า Optimism นะสาเหตุหนึ่งคือ เราให้สิทธิ์คนทุกคนที่ถือ Optimism อ่ะได้ตัวนี้ไปอยู่แล้วดังนั้นนะไม่มีใครเสียอะไรเลยมีแต่ได้กับได้ และการที่ราคามันแพงขนาดนั้นน่ะมันจะทำให้คนที่ตกข่าวอ่ะเขามามิน แล้วเราก็จะไม่มีประเด็นอะไรที่เรากังขาอีกต่อไปนะครับ แต่เราคิดว่า มันคงไม่แพงกว่า เอาจริงๆก็พูดกันตามตรงโอกาสที่มันจะแพงกว่า Optimism มันคงไม่ได้สูงขนาดนั้น เราก็ ยังคิดว่าอาจจะต่ำกว่ากล้วยคูณ 5 ด้วยซ้ำได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องของ free trade เนาะ เดี๋ยวไปดูกันหน้างานนะครับว่าเป็นยังไง ปรากฏ1 Ethereum จ้า Aptos นะครับ Aptos ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มีคนถามมาว่า Optimism Launchpad ใช้บน Aptos ได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ เรียกบอกว่ายังไม่ได้แล้วกัน ยังไม่ได้ แต่ว่าทำให้ได้ไม่ยากครับ แต่ว่าไม่ได้ง่ายเหมือนทำบน Arbitrum นะครับ แต่ถามว่าจะทำไหมยังไม่ทำครับ เพราะว่าAptos ตอนนี้ยังอยู่ใน จุดที่ แอบ FOMO เนาะ เราไปจับกระแส FOMO แล้วจับหลาย ๆ อย่างเกินไป เดี๋ยวมันจะไปไม่รอดสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขอโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ดีกว่าเนาะ Optimism กับ Arbitrum นะครับ แล้วก็ Mainnet แล้วถ้า Self Serve เสร็จ เดี๋ยวค่อยมานั่งคิดพิจารณาว่าเวลาที่เหลือ คุ้มไหมกับการไป invest บน Aptos นะครับ แต่ Self Serve เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วอีกไม่นานรอแป๊บนึงซอฟแป๊บนึงอีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้ว ครับ ได้ครับ First Bit บอกมาว่า ถ้าจะ Public Mint แจ้งล่วงหน้าหน่อยก็ดีนะครับเผื่อใครไม่มีกล้วยและมินเองราคาใกล้เคียงกัน ได้ครับ ก็ คิดว่า อาจจะแจ้งหลังจากปิดกล้วยแล้วนะ ปิดกล้วยแล้วเดี๋ยวดูก่อน ก็อาจจะ ก็คือเราจะปิดมินปิดเผากล้วยวันที่ ไม่ใช่ดิวันที่1 ทุ่มพรุ่งนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย คุณนุกถามว่า dev backlog เหลือเยอะไหมครับเยอะจนตอนนี้กระดานไม่มีที่แปะ Post-it แล้วครับ รับมือ FUD คนที่ซื้อกล้วยมา burn ยังไงครับเพราะตอนแรกประกาศว่า whitelist only ผมคิดว่า ถ้ามัน เราบอกว่ามันมีแค่5ชิ้นนะครับ แล้วราคาแพงกว่ากล้วยอะครับมันจะไม่มีใครมาดราม่า ถ้าเราราคาต่ำกว่ากล้วย คูณ5เมื่อไหร่ดราม่าเกิดแน่นอนดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเราก็เลยคิดเผื่อไว้แล้วว่า มันจะไม่ส่งผลกระทบกับเขาแล้วก็ supply ที่ถ้าจะเพิ่มมามันจะน้อยมากแค่5อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณจานไซถามมาว่าราคากล้วย5ใบบวก 20% เท่ากับราคา Public ใช่ไหมประมาณนั้นใช่ครับ ถ้า Public ต่ำกว่ากล้วย จะมีบอทมานัวมันหมีไหมตกลงไอหมีไม่ใช่บอทนะครับผมไปเช็คมาละเป็นคนจริงๆซึ่งก็ Amazing เหมือนกันว่าคนมาลุมบินกันภายใน1วัน1นาทีได้ขนาดนั้นก็ แอบ Amazing นิดนึงครับก็หมด 5,000 ชิ้น250 กระเป๋าครับพอผมมานั่งคำนวณ250มันก็ make มันไม่ได้ เวอร์เกินไปนะครับ พอจากคำนวณจากสถิติจากหลายๆอย่างแล้วก็เลยโอเคตอนแรกผมก็กังวลว่าเป็นบอทเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่บอทครับสุดท้ายเป็นคนจริงๆครับ ก็มันจะมีบางคนที่มินได้มากกว่า1กระเป๋าด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าบอทอะความจริงมันจะหมดภายใน2วินาทีครับมันจะไม่ใช่1นาทีแบบตอนนี้ ราคากล้วยดูจาก all time high ที่ซื้อหรือราคาไหนอ้างอิงครับคุณเห่าราคา all time high จ้า ครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เราจะ avoid drama ทุกอย่างครับ คือเรา ถ้าเกิดดราม่าเกิดเมื่อไหร่ชีวิตเราจะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเราจะต้องมานั่ง ดิวกับดราม่านะครับ จานดิวหลอกจานเดฟสำเร็จฮะ จานดิวตกลงรันบอทเปล่า ไม่ใช่ all time high 1 Ethereum ครับ all time high สำหรับ เอาแบบ fair price ช่วงเนี้ย ก็ all time high ช่วงที่ มีคนกวาดไป burn อยู่ที่ 0.009 ครับ ก็คือ 0.0 ราคา Public ก็จะเป็น 0.045 แล้วก็บวก 20% ครับก็จะเป็น 0.05 นิดๆ 0.0 0.009 จ้าไม่ใช่0.0ไม่ใช่ 0.09 คุณเจิดยาเราไม่มีตังค์มิ้นขนาดนั้น อย่าเพิ่งดัน <laughs> อย่าดันราคาเฮ้ยเรามิ้นเรา dark pattern เรามิ้นเสร็จเราก็เอาเงินกลับเข้ากระเป๋าตัวเองถ้าเกิดเรามิ้นเองอ่ะ เพื่อให้มินเอา ครับอันนี้ก็ประกาศแบบ ชัดเจนนะครับว่า dark pattern นะครับถ้าจะทำเพื่อให้ประกาศมินเอาครับ เออว่ะหรือว่าทำเป็น1 Ethereum แล้วประกาศว่ามินเอาว่า1 Ethereum ยังมินเอาเลยดีไหม ไหนๆก็จะเลวแล้ว <laughs> ให้มันเต็มที่ โอเคถ้างั้นวันนี้น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ข้อสรุปของวันนี้นะครับ เราจะไม่ AirDrop นะครับจะยึดเหตุผลหลักคือเราจะยึดตาม การประกาศเดิมที่เราพูดมาตั้งแต่แรกว่าเราไม่มีเราจะเป็น whitelist only แล้วก็ไม่ได้จะ airdrop ให้ใครตั้งแต่ตอนแรก เราก็จะยึดตรงนั้นไป เพราะว่าการเปลี่ยนเป็น airdrop ไม่ สิ่งที่ได้กลับมาจะไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป ดังนั้นก็เราก็เลยจะไม่เลือก option นั้นนะครับอันนี้คือเหตุผลเนาะ อันนี้มีใครเปิดไมค์มาจะมาแชร์อะไรครับเป้า เราจะลืมปิดไมค์นะครับ โอเคเดี๋ยวมิวให้ยังมีอีกหนึ่งคนใครวะหาอยู่หาอยู่โอ้ขอบคุณครับ เอ๊ะอยู่ไหนนะหาไม่เจอ